มาลูเซิร์นก็ได้จะไปอินเทอร์ลาเกนจะไป
เรากำลังออกจากที่พักเมืองลูเซิร์นนะคะ
เมืองหลวงอย่างเบิร์นก็ได้นะครับ จะไปฝั่งเจนีวาอะไรต่างๆ หรือมองเทอร์หรือ
สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์
ขึ้นไปดู
ออกจากที่พัก
แมทเทอร์ฮอร์นก็ได้ ไปจุงฟาวก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยลูเซิร์นเนี่ยจะเปรียบเสมือนเป็น โปรแกรม ไฮไลท์เขาเรียกว่าอะไร เป็นพระเอกของโปรแกรมสวิตเซอร์แลนด์เสมอ ถ้าใครมาสวิตเซอร์แลนด์ โปรแกรมสวิตเซอร์แลนด์ต้องมีแวะลูเซิร์นแน่นอน อย่างน้อยต้อง1วันอย่างเรา เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละครับ มันเหมือนเป็นหัวใจของสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้นะครับ สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมด 41,000 ตารางกิโลเมตร เล็กไหม เล็กนะครับ แต่ เล็กพริกขี้หนู ถ้าเราดูตามประวัติศาสตร์เนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ไม่เคยแพ้สงครามเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีทหารเก่ง ต้องเอ่ยเริ่มต้นมาตรงนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรากำลังจะไปอนุสาวรีย์ สำหรับทหารที่เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของสวิตเซอร์แลนด์ ก็คือ สวิสการ์ด ซึ่งเป็นอนุสาวรีย์ สิงโต แต่เขาบอกเป็นสิงโตที่เศร้าที่สุดถ้าลองสังเกตดูดีๆ คือถ้ามาเองแล้วหาข้อมูลใน Google เนี่ย ถ้าหาลึกๆเลยอาจจะเจอ แต่ถ้าเป็นเรื่องเล่าอะไรจริงๆ ก็อาจจะแบบไม่ได้ลึกซึ้งมาก แต่บอกว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ส่งออก เรียกว่าส่งออกนะ ส่งออกมีอยู่3อย่าง หลักๆ ที่เป็นของที่แบบว่าเป็นช่วยหน้าชูตาเขา อย่างอันดับแรกก็คือที่เรากำลังจะไปก็คือทหาร ส่งออกคน เพราะว่าในสมัยก่อนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่จน ไม่ได้เป็นประเทศที่รวย เพราะว่าเนื่องจากเป็นประเทศที่มีแต่ภูเขาไม่สามารถที่จะ ปลูกอะไรได้เหมือนประเทศอื่น ฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยใช้วิธีการว่าในเมื่อช่วงที่ ศตวรรษเป็นช่วงกลางของประวัติศาสตร์นะครับ เขาค่อนข้างที่จะ สงครามกันเยอะมาก มีสงครามกันระหว่างเมืองระหว่างรัฐกันเยอะมาก ฉะนั้นเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็เลยส่งออก ทหารโดยการแต่ละหมู่บ้านจะมีทหารเป็นของตัวเอง สมมติว่า ป๊าอยากมีทหารคุ้มกันอยู่ป๊าไปที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
อันนี้คือสะพานไม้นะคะที่สวยงาม
หมู่บ้านนั้นก็จะกำลังฝึกทหารอยู่ แล้วก็จะมีตราสัญลักษณ์ของเขาสวิสการ์ดเนี่ยเป็น มีได้รับความชื่อเสียงก็คือเป็น ทหารที่มีความซื่อสัตย์ที่สุดอ่ะซ้ายมือสะพานชาเปลซึ่งมีอายุ
สะพานไม้นะคะสะพานไม้ สะพานชาเปล
700 ปี ตรงกลางตรงโดมนั้นนะครับ เคยเป็นที่คุกเคยเป็นคุก เมื่อวานเราเดินเดินอาจจะมองไม่เห็นเลยมาก เมื่อวานเห็นภาพวาดข้างในไหม ภาพวาดทั้งหมดมี
เห็นค่ะ
120 ภาพวาด แล้วก็ มีอายุกว่า 300 ปี เพราะว่าช่วงเรเนซองส์เนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงยุคเฟื่องฟูของช่วง ศิลปะต่างๆนะครับ ศิลปะในด้านของทั้ง การแสดงการขับร้องช่วงรู้จักลีโอโมซาร์ทไหมครับ
นี่ทะเลสาบเขา
ที่นบเล่าให้ฟังนะพวกนั้นนะครับ แล้วก็ ฉะนั้นเนี่ยช่วงนั้นก็เริ่มมีนักดนตรีนักภาพวาดที่เขาเริ่มที่จะ ออกผลงาน เดี๋ยวมองทีละจุดซ้ายมือนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งรถมานี่อีกใครอยากซื้อนาฬิกาบุคเลอร์ก็ซื้อที่นี่ได้นะครับลองไปดูว่าไอ โรเล็กสามารถขายได้ไหมส่วนบาเต้ไม่น่าจะขายได้แล้วก็เห็นหลายท่านถามเรื่องช็อกโกแลตดีครับร้านนี้ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลต
เดี๋ยวอย่าลง
ราคาแพงนะ
จะถอด
ราคาแพงแต่เป็นท้องถิ่นแต่ส่วนท่านไหนจะไปซื้อช็อกโกแลต ราคาไม่แพงแต่ก็เป็น local เหมือนกันสามารถเอาไปฝากได้เดี๋ยวร้านด้านหลังเดี๋ยวมาถึงเดี๋ยวชี้ให้ดู นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไป สิงโตเนี่ยหลังจากสิงโตเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปอุดหนุน คนไทยที่เป็นอยู่ที่นี่นะครับราคาถูกกว่าคนสวิตขาย แล้วแต่นะครับอันนี้เราช่วยเขาไม่รู้เปิดหรือยัง นะไม่รู้เปิดหรือยังแต่เราก็อยู่แถวนั้นอยู่แล้วเราก็แวะแล้วค่อยขึ้นรถ พูดถึงเรื่องของไลออนก่อนนะครับสร้างขึ้นในปี 1821 เนื่องจากระยะมันสั้นเดี๋ยวขอพูดไวหน่อยนะครับ 1821 เพราะว่าชาวฝรั่งเศสเนี่ย
เวลาเดิน
มีคนเขามาสร้างไว้ให้เพราะว่าเทิดทูนสวิตการ์ดโอ้โหตื่นเต้นกันใหญ่
นะ แยกกันเดิน
สวิตการ์ดนะครับเพราะว่าตอนที่
อย่าเดินต่อ กระเป๋าอะ
ปี 1789 ก็คือช่วง
อยู่คนละอันใช่ไหม คนละอันใช่ไหม
ปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ย
ต้องแยกกันเดิน
สวิตการ์ดเนี่ย ทั้งหมด 756 ท่าน16 คนคอยคุ้มครองพระเจ้าหลุยที่ 16 อยู่และพระนางมารีโตเนตจริงๆแล้วเนี่ย พระเจ้าหลุยไม่สามารถไม่โดนจับก็ได้แต่ เพราะว่าเนื่องจากมีสวิสการ์ดซึ่งเป็นทหารที่เก่งที่สุดโลกในตอนนั้นคอยคุ้มกันอยู่เกือบ800 คนถึงแล้วนะครับเดี๋ยวรถจอดนี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน เกือบ800 คนพอเสร็จแล้วเนี่ยหลุยที่ 16 บอกว่าอย่าทำร้ายประชาชนก็เลยสวิสการ์ดก็เลยทิ้ง อาวุธลงทั้งหมดสุดท้ายเนี่ยหลุยที่ 16 ก็ถูกจับแล้วก็สวิสการ์ดก็ถูกลุมแล้วก็ฆ่าตายฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยสงสารสวิสการ์ดในยุคนั้นก็เลยมาสร้างอันนี้ให้ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเห็น lion ตรงนี้ lion จะเหมือนร้องไห้แล้วก็จะมีธนูปักอยู่ตรงประมาณก้นอยู่ก้นกระวังที่ข้างๆอยู่ฉะนั้นเนี่ยเราก็เหมือนได้มาดูประวัติศาสตร์ของทั้งสวิตแล้วก็ฝรั่งเศสนั่นเองป่ะเดี๋ยวเราไปดูแล้วก็กลับมาขึ้นรถนะครับไปด้วยกันพร้อมกัน
เราจะไปดูสิงโตนะคะ สิงโต ลงเลยค่ะ เราจะลงไปดูสิงโตกัน <laughs> สิงโตเศร้า จะเศร้าแค่ไหนเราลองไปดูกัน ไหนสิงโตเศร้าอยู่ตรงไหนสิงโตโอ้อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นมาก อันนี้ เราจะไปดูกัน ท่านพ่อ โอ้ สีลูกกับพ่อสีสดใส นะคะ โอเค ไหนเนาะสิงโตอยู่ตรงไหนเนาะอันนี้คือสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เราจะไปดูสิงโตเศร้า นะคะ อันนี้คณะทริปทัวร์เรานะคะ รถกำลังมา โอเคค่ะ ไปได้แล้วข้ามได้
ไว้ไปยังไงสีแดง
โอ้ สีแดงคน โอเค ลืมดู ขออภัยขออภัย โอเคค่ะ เห็นไหมคะเขาจะมีไฟแดงคน ไฟเขียวเราไปได้ ไฟเขียวบ้านเราไม่มีไฟเขียวคน ไฟแดงคน
อืม
แถวไหนคะ อ๋อเหรอคะ อันนี้
แถวบ้านติด
Old Swiss House บ้านเก่า ก็เลยมี ถ้าไม่ วัวหายแล้วเขาล้อมคอกเราตลอด นะคะ ค่ะ Old Sweet House บ้านเก่าเหรอคะ
ขนาดล้อมตามหลังยัง
ค่ะ อ๋อ สิงโตตัวนั้นไหมนั่นน่ะ
ไม่หมด เอาเรื่อยเลย
โอเคค่ะ โอ้ยอากาศเย็น กี่องศาเนี่ย พี่ปอนสีเหลือง พ่อสีแสด โอ้แล้วก็มีคณะของเราสีแดงด้วยนะคะ สดใสสดใสวันนี้จะไป เล่นหิมะกัน ไหนไลออน อุ้ยหนาว
อันนี้อยู่ข้างฟ้านี่
โอ้ยตัวเล็กๆขนาดนั้นน่ะ ไปดูทำไมไลออนแค่นั้นน่ะ พ่อไปยืนตรงบัวแดง <laughs> เห็นบัวแดงไหมคะ โอเคค่ะ มีบัวแดงด้วย นะคะโฮมเมส อันนี้เหรอสิงโต โอ้ย ไม่ใช่ นะคะเราไปดู อ๋ออันนี้น้องหมา
เราแล้วจะออกไปที่หน้าไฟ
ไหนสิงโต ไหนคะโอ้โห สิงโต เป็นหุบเขา นะคะ เป็นรูปปั้นอย่างที่ไกด์ได้บอกไปแล้วนะคะ
ออกไปทางประติมากรรมนะศิลปะเขา
โอเคค่ะ เราจะมาดูสิงโตกัน เดี๋ยวนี้ยุโรปเขาก็ไม่สวมแมสกันแล้วนะคะ พ่อนี่ไหนอะ มือเริ่มเย็นละ โอ้ยมันเป็น อ๋อ สิงโต เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่คือสิงโตที่เรามาดูกัน สิงโตตัวนี้ อยู่ที่หน้าผา พ่อไปยืนตรงนั้นหน่อยเร็ว
ขอรูปหนึ่งครับมาถ่ายหมู่หน่อยเร็วมาด้วยกันแล้วสักทีหนึ่งปีใหม่
โอเคค่ะ